มันทำไมถึงได้กศนห้าเพราะพื้นที่ตรงนี้อยู่ในเขตนิคมสหกรณ์ท่ายางซึ่งเป็นพระราชกฤษฎีกาเมื่อปีสองสี่เก้าเก้า
ซึ่งเป็นพระราชกฤษฎีกา สองพันห้าร้อยสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
แต่หนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงอ่ะออกปี
ใช่ ออกเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ก็คือออกทีหลัง
สี่สิบกว่าปี
ค่ะซึ่งซึ่งซึ่งที่ของ
ใช่ครับ เขตนิคมมีก่อน
นิคมออกก่อน
ออกก่อนฮะมีหนังสือถึงผู้ว่าราชการ
ค่ะ
ชาวชุมชนตลาดเขื่อนเพชร ตำบลท่าคอย อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี นำภาพถ่ายแผนที่ และหนังสือการทำประโยชน์ในที่ดินหรือกสนห้า มาให้กับทีมข่าวรายการสถานีประชาชนดูเป็นหลักฐาน หลังจากที่พวกเขาจำนวน สิบเอ็ด รายได้นำเอกสารกสนห้า ที่นิคมสหกรณ์ท่ายาง ออกให้กับสมาชิกตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งนิคมกสิกรรมในรูปสหกรณ์ในจังหวัดเพชรบุรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อนำไปออกโฉนดที่ดินตามขั้นตอน แต่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่จังหวัดเพชรบุรีได้คัดค้านการออกโฉนดหลังจากเกิดเหตุชาวบ้านได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการตรวจสอบในเรื่องนี้ แต่ผ่านมานานกว่า สิบ ปีแล้วยังไม่มีความคืบหน้า
อันนี้แหละครับของกรมชล
ประชาชนที่ควรจะได้
อ๋อ รู้สึกว่ามามันอยากจะว่าหน่วยราชการที่มันทำงานไม่เป็น
ค่ะ
ไม่มีความรู้แล้วมาทำงาน
ค่ะ
แล้วก็อ้างอ้างราชพัสดุมาตลอดเลยเนี่ย
ค่ะ
อ้างจนเราจะแก่ตายแล้วเป็นที่ราชพัสดุแต่มันก็ไม่มีราคาอะไรเลย
ก็อยากจะได้เอกสารสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันนานมาแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชลประทานเขาก็มาก็เป็นของเขาเป็นของเขาแต่ก็เขาติดแล้วก็มันก็ไม่ใช่ของเขานะคะ แต่เราก็อยากจะได้เอกสารสิทธิ์เขาก็ไม่ให้เราสักทีแล้วเราจะทำยังไงคะ
การคัดค้านโดยธนารักษ์ในพื้นที่ซึ่งแจ้งว่าได้มอบพื้นที่ดังกล่าวให้กับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีกรมชลประทานเป็นผู้ใช้ประโยชน์ โดยมีเอกสารสำคัญสำหรับที่หลวงที่ออกให้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั้น โดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีกรมชลประทานได้มีหนังสือแจ้งกลับไปยังธนารักษ์ในพื้นที่ว่าไม่มีเอกสารการยืนยันใดๆว่ามีการทำประโยชน์ในที่ดินก่อนที่จะมีการกำหนดให้เป็นเขตจัดตั้งนิคมสหกรณ์ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นชาวบ้านเชื่อว่าที่ดินดังกล่าวก็น่าจะไม่ใช่ที่ราชพัสดุซึ่งกรมธนารักษ์ก็สามารถยกเลิกหรือแก้ไขหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงได้โดยชาวบ้านบอกว่าเรื่องนี้ได้มีการตรวจสอบมานานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขจากกรมธนารักษ์แต่อย่างใด
ก็กรมชลก็บอกว่า
เป็นการทำงานที่ละหลวมของของฝ่ายราชการ เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สามสามหกแล้วนะครับ ก็ยี่สิบกว่าปีเราร้องเรียนไป แต่ทางราชการนี่ไม่เคยเข้ามาดูแล ไม่เคยมาแก้ไขปัญหา
นายวิโรจน์รอดดำผู้อำนวยการนิคมสหกรณ์ท่ายางจังหวัดเพชรบุรีบอกว่าสหกรณ์ได้มีการจัดสรรที่ดินให้กับสมาชิกนิคมสหกรณ์ท่ายางและนิคมสหกรณ์ชะอำตามพระราชกฤษฎีกาการจัดตั้งนิคมกสิกรรมในรูปสหกรณ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ หกหมื่น ไร่เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินเพื่อการครองชีพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการออกหนังสือแสดงการทำประโยชน์หรือกสนห้าให้กับสมาชิกเกือบครบทุกรายยังเหลือเพียงพื้นที่ที่เกิดกรณีพิพาทจำนวนสามแปลงเท่านั้นซึ่งหนึ่งในนั้นคือพื้นที่ชุมชนตลาดเขื่อนเพชรจึงต้องการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับสมาชิกตรีรัตน์มีบุญไทย พี บี เอส รายงาน
ท่านผู้ชมครับปัญหาเกี่ยวกับที่ดินที่สหกรณ์ท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะวันนี้ตัวแทนชาวบ้านที่ทุกข์ร้อนตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมพูดคุยกันเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหานะคะสองท่านแรกเป็นตัวแทนนะคะของชาวชุมชนตลาดเขื่อนเพชรค่ะคุณสราวุธวงศ์ทองดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะท่านที่สองคุณลุงวินัยอยู่ยงค่ะ นะคะส่วนท่านที่สามนะคะก็คือท่านรักษาการผอ.ปรีชามงคลหัตถีนะคะผู้อำนวยการกองบริหารจัดการกรรมสิทธิ์ที่ราชพัสดุนะคะกรมธนารักษ์ค่ะ ท่านที่สี่นะคะผอ.สุชาติเต็งสุวรรณผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานการออกหนังสือสำคัญกรมที่ดินค่ะและสุดท้ายนะคะอาจารย์เจษฎานุจารีผู้อำนวยการสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความแห่งสภาทนายความค่ะสวัสดีทั้งห้าท่านค่ะ ค่ะจากที่มานะคะของปัญหาเรื่องนี้อย่างที่ผู้สื่อข่าวของเราคุณธีรัตน์มีบุญได้ทำรายงานไปนะฮะถามทางคุณสราวุธณตอนนี้เนี่ย ชาวบ้านในชุมชนตลาดเขื่อนเพชรเนี่ยต้องการ ให้หน่วยงานภาครัฐดำเนินการยังไงบ้าง
คือตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสมาชิกนิคมสหกรณ์ท่ายางนะครับได้รับกศนห้าจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ค่ะ
นะฮะทีนี้มันปัญหามันอยู่ที่ว่าตรงนี้มันมีนสลเลขที่พบศูนย์สองเจ็ดเก้ามาค่อมสมาชิกอยู่
ค่ะ ค่ะ
เพียงน้อยนิดเองฮะสองไร่ สองไร่กว่าๆ
อืม
นะครับสิบสี่ครัวเรือนอยู่ตรงนั้นหนาแน่นมาก
ค่ะ
เอ่อเรื่องมันเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีสมาชิกนิคมสหกรณ์ท่ายางแปดราย นำกศนห้าไปออกโฉนด
ค่ะ
นะกรมธนารักษ์มาคัดค้าน
อืม
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดจนถึงปัจจุบัน
เก้าปีแล้ว
ยัง
นะ
ยังออกออกโฉนดไม่ได้เลยทั้งๆที่เราใช้สิทธิตามกฎหมายจัดที่ดินเพื่อการครองชีพตรงนี้ชัดเจน
แล้วเราได้ติดตามความคืบหน้าไหมว่าตลอดเก้าปีนี่หน่วยงานไหนขยับยังไงแล้วบ้าง
คือคือเริ่มต้นเนี่ยผมผมเริ่มร้องเรียนเมื่อปีห้าสี่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีก็ให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับมีสำนักงานธารักษ์พื้นที่เพชรบุรีเขาขอหารือต่อกรมธารักษ์สำนักกฎหมายกรมธารักษ์นะครับสำนักกฎหมายกรมธารักษ์ก็ให้ความเห็นมาว่าเอาแหละสองสี่เก้าเก้าเนี่ยมีแล้วนะครับเขตนิคมตั้งแต่สองสี่เก้าเก้ามีแต่ก่อนที่จะเพิกถอนเนี่ยนะครับขอให้กรมชลประทานโดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีตรวจสอบการใช้ประโยชน์
ค่ะ แค่ตรวจสอบใช่ไหมแค่ตรวจสอบไม่ได้ให้ไปใช้ใช่ไหม
ก่อน แค่ตรวจสอบ ไม่ได้ให้ไปใช้ฮะเพราะเดิมเนี่ยไม่เคยใช้อยู่แล้วกรมชลไม่เคยใช้ประโยชน์ตรงนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ เรามีข้อมูลมีหลักฐานเหรอคะ
เรามีฮะเรามีทั้งข้อกฎหมายทั้งทั้งข้อเท็จจริงกรมชลตรวจสอบ
อืม
ไม่มีการใช้ประโยชน์ไม่มีเอกสารหลักฐานยืนยันได้ว่ามีการใช้ประโยชน์ก่อนมีเขตนิคม
อืม ค่ะค่ะ
กรมธารักษ์โดยสำนักงานกฎหมายกรมธารักษ์บอกว่าจะเพิกถอนยกเลิกหรือแก้ไข
ค่ะ
ในส่วนที่ไม่ไม่ไม่ใช่ที่ราชพัสดุออกซะ
ค่ะ
วันนี้ยังเลยครับ
ยังไม่คืบหน้าตรงนี้อืมค่ะคราวนี้ถามในส่วนของคุณลุงวินัยบ้างนะคะคุณลุงวินัยนี่เป็นหนึ่งในสิบสี่ครอบครัวที่อยู่ในพื้นที่สองไร่นั้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ครับ
ผ่านมาเก้าปีแล้วนะณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พวกเราลำบากใจนะและอยากจะให้ทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาเร่งรีบดำเนินการเนี่ยอยากจะให้ทำยังไงคะ
คือให้ให้ออกโฉนดเอาไว้แล้ว <coughs> แล้วก็ถอน ถอนไอ้นสลเขานะ ออกทีนี้ว่าเรื่องนี้ผมติดตามมาตั้งปีสามหก
อืมค่ะ
ครับถามชมทงประธานแล้วก็ ไม่มีเจ้าหน้าที่ออกมาดูเพราะเขาไม่กล้าชี้เขตได้
อืม
ตรงนั้นนะแล้วเสร็จปั๊บผมก็ไปร้องเรียนที่ธนารักษ์เพชรบุรี
ค่ะ ค่ะ
แล้วเพชรบุรีก็ให้ความร่วมมือดี ปีสามหกสามเจ็ดนะคนนั้นดีมาก
อืม
เขาก็เลยว่าชลประทานเนี่ย อะไรมีเรื่องมีราวกับชาวบ้าน ชอบชอบให้กรมธนารักษ์ไปดำเนินเรื่องไปทะเลาะชาวบ้าน
<laughs> สมัยก่อนนะนะฮะอืม
ใช่แล้วก็โกหกเรามาตลอด
อืม
ว่าเป็นที่ราชพัสดุ
ค่ะ
พอผมไปสืบแล้วแล้วไปดูเอกสารแล้วเขาขึ้นแค่เขตคลอง
อ๋อ
นี่เราเราอยู่ตรงนั้นมาตั้งใกล้ๆปีแปดสิบปีสำรวจโครงการ
ก่อนประกาศกฤษฎีกาด้วยใช่ไหมคะ
ครับก่อนก่อนทุกอย่างเราก่อนคือมาพร้อมกับกับสร้างเขื่อน
มีหลักฐาน
มีหลักฐาน
พวกเรามีหลักฐาน
มีฐานคนที่เป็นพยานก็ตายกันหมดแล้ว ก็สู้กันมานานแล้วตอนนี้ก็
ค่ะแต่ไม่เป็นไรพวกนี้ถ้าหากว่าจะหาหลักฐานยืนยันมันก็มีภาพถ่ายทางอากาศนะที่จะย้อนหลังได้บ้าง
มีมี มี มีหมดครับมีทุกอย่าง
ค่ะ งั้นคงต้องขออนุญาตถามนะทางท่านผอ.ปรีชากรมธนารักษ์นะคือเรื่องนี้หลายปีนะคิดว่าน่าจะมีรายงานไปที่ ส่วนกลางที่กรุงเทพคงรับรู้ข้อมูลล่าสุดเลยที่กรมธนารักษ์มีเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้อยู่ที่ขั้นตอนไหนอย่างไรแล้วคะ
ครับเรื่องเรื่องนี้ผมก็อยากชี้แจงอย่างนี้ฮะกรมธนารักษ์เนี่ยตัดสินปัญหานี้ไปแล้วนะครับอย่างที่ผู้แทน
ค่ะ ว่า
ราษฎรเนี่ยเรียนเรียนให้ทราบว่ามันเป็นปัญหาข้อเท็จจริงว่าไอ้ที่ดินตรงนี้มันเคยใช้ประโยชน์ในทางราชการมาก่อนหรือเปล่านะครับที่บอกสำนักกฎหมายนะคือกรมธนารักษ์ละไม่ใช่ตัวสำนักกฎหมายละ
ค่ะ
คือกรมธนารักษ์พิจารณาแล้วเห็นว่าไอ้พื้นที่ดังกล่าวมันเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันระหว่างกฤษฎีกาห่วงห้ามไม่ใช้ราชการของชลประทานกับ ของ นิคมนะฮะเพราะนั้นเนี่ยในขณะที่ประกาศนิคมเนี่ยถ้ามีข้อเท็จจริงได้ว่าทางราชการได้เข้าใช้ประโยชน์อยู่แล้วเนี่ยเพราะนั้นมันก็ไม่ไปนิคมมันก็จะเป็นของทางราชการ
ค่ะค่ะ ใช่แต่ตอนนี้มันประกาศเป็นนิคมแล้วแสดงว่าค่ะ
เพราะเพราะฉะนั้น ประกาศเป็นนิคมแต่ว่าพื้นที่มันทับซ้อนกันอยู่
อืม
ทับซ้อนถ้าตอนประกาศนิคมเนี่ยถ้ามันไม่มีการใช้ประโยชน์นะในทางราชการมันก็ นิคมจะไปทำอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็เป็นสิทธิ์ของนิคมอืม
นะเป็นสิทธิของนิคมแต่ว่าขณะนี้มันมีข้อเท็จจริงอยู่ที่ว่ามันมีการออกหลักฐานหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงไปแล้วเนี่ยที่ผมเรียนว่าผมเนี่ยพยายามเป็นเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องเรื่องนี้โดยตรงเลยล่ะก็ได้พยายามประสานกับทางจังหวัดให้หาข้อเท็จจริงเรื่องต่างๆเหล่านี้มาเพราะมันเป็นปัญหาข้อเท็จจริงว่าใช้หรือไม่ใช้
ค่ะ
นะฮะ
ข้อเท็จจริงที่ว่ามันจะต้องประกอบด้วยอะไรที่จะต้องส่งกรมธนารักษ์
คือหลักฐานการใช้ราชการยืนยันจากทางส่วนราชการว่าได้มีการเข้าใช้หรือไม่นะ
ก็คือกรมชลประทานหรือเปล่าท่านอืม
ฮะกรมชลประทานส่วนต่างๆเนี่ยชลประทานก็ตอบมาอย่างที่ที่ผู้แทน
ค่ะชาวบ้านว่า
ชาวบ้านบอกว่าไม่ปรากฏหลักฐาน
พอไหม
บอกไม่ปรากฏหลักฐานอันนี้มันไม่พอไง
แล้วต้องให้ยืนยันด้วยอะไรคะ
เพราะฉะนั้นมันมีหลักฐานอย่างที่ผมว่าเนี่ยผมก็ไปดูพยายามไปดูหลักฐานที่ทางกรมที่ดินออกให้
ค่ะ
ซึ่งเป็นการออกนสลเนี่ยซึ่งกรมที่ดินเขาออกนสลให้เนี่ยนสลเนี่ยคือหนังสือหลักฐานแสดงเขตที่ดินของรัฐนะแนวเขตที่ดินของรัฐซึ่งการจะออกที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นแนวเขตที่ดินของรัฐนสลได้เนี่ยต้องปรากฏข้อเท็จจริงได้ชัดเจนระดับหนึ่งว่ามีการใช้ประโยชน์แล้วเขาถึงจะออกนสลให้
อ่างั้นผอ.สุชาติต่อเลยนะคะ
ถ้าถ้าไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ออกนสลนี้ให้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นปัญหาข้อเท็จจริงกรมธนารักษ์จะบอกว่าไม่ใช้ได้ไงมันเนี่ยข้อเท็จจริงในการประกาศเนี่ยมันมีการประกาศออกนสลมาแล้ว
อืมค่ะ เข้าใจละ
ยุติแล้วเพราะฉะนั้นกรมธนารักษ์จะบอกไม่ใช่มันคงไม่ได้
ค่ะ ต้องไปดูที่สาเหตุคนออกนสรใช่ไหมคะ
เรา ผมผมก็จะต่ออีกนิดนึงนะว่า
อืม
เราเองเนี่ยกรมธนารักษ์ก็ได้พิจารณาถึงข้อเท็จจริงตรงนี้นะก็เมื่อมันข้อเท็จจริงยุติระดับหนึ่งว่ามีการใช้ประโยชน์แล้วก็ได้ชี้ทางออกให้ว่ามันมีทางออกว่ามันควรจะทำยังไงที่กรมธนารักษ์พิจารณาไปเนี่ย
ค่ะ ว่า
ถ้าทางกรมส่งเสริม สหกรณ์เนี่ยไม่เห็นด้วยก็เอาเรื่องพวกนี้ต่างๆเหล่านี้เอาข้อเท็จจริงอย่างที่ท่านว่าเนี่ยเอามาคัดค้านความเห็นกรมธนารักษ์ส่งให้อัยการเขาพิจารณา
อื
เพราะว่ากรมส่งเสริมกับกรมธนารักษ์เนี่ยทะเลาะกันไม่ได้เพราะเป็นส่วนราชการด้วยกันเอง
ม ค่ะค่ะให้อัยการพิจารณา
มติครม มติครมก็บอกไปให้อัยการพิจารณา
ชี้ขาดนะคะ อ่าได้ค่ะ
นะอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งบอกว่าถ้าไม่เห็นด้วยก็ไปแนวนู้นเลยนะครับ
อ่าสอง
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าราษฎรเองเนี่ยเขาคัดค้านในฐานะสิทธิส่วนตัวของเขาเองที่เขามีกศนห้าก็บอกไปร้องกรมที่ดินบอกให้เพิกถอนว่าไอ้นสลเนี่ยมันออกมาไม่ถูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็ไปมีแนวทางสองแนวทาง
โอ้ดีมาก
ที่ออกมาเพราะฉะนั้นทางกรมธนารักษ์เองจะบอกว่าไม่ใช้ก็ไม่ได้เพราะกรมชลประทานเขาไม่ยืนยันให้ผมบอกว่าเขาไม่ได้ใช้
ดีดี ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันชัดเจนตรงนี้กรมธนารักษ์พิจารณาไปแล้วครับท่านครับ
ขอบคุณมากแหมความจริงถ้าเกิดผอ.ปรีชามาอธิบายอย่างนี้ตั้งแต่สิบปีที่แล้วสบายเลยนะ
โอเคครับ
น่าจะเสร็จไปนานแล้ว
เรื่องนี้อาจจะกระจ่างชัดแต่ว่ายังไม่จบต้องมาดูที่ผอ.สุชาตินะถ้าเกิดนสรแสดงว่าต้องมีการใช้พื้นที่ มาในระดับหนึ่งแล้วจึงออกได้ กรณีนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เเรื่องนี้ขออนุญาตเรียนพอดีได้รับข้อมูลเมื่อวานนี้ก็ได้ประสานไปทางพื้นที่จริงๆแล้วเจ้าพนักงานจังหวัดเพชรบุรีสาขาท่ายางคุณสัญชัยโชคสิริวัลท่านจริงๆรู้ข้อที่จริงจะเชิญเข้ามาเหมือนกันพอดีเขาติดราชการเขาก็รู้ข้อที่จริงมาก
ค่ะ
เอ่อเรื่องนี้เป็นอย่างนี้ครับพื้นที่ตรงนี้ถ้าผมดูประวัติแล้ว มีการออกพระราชกฤษฎีกา สงวนห่วงห้ามเลย
ค่ะ
ตั้งแต่สองสี่แปดศูนย์
ค่ะ
เนื้อที่ครอบคลุมใหญ่มากสี่จังหวัดนะฮะ ออพอมาครอบคลุมมาแล้วเนี่ยเพื่อใช้ประโยชน์ในราชการ เอ่อเพื่อการชลประทานการชลประทานเขื่อนเพชรนะครับผมจำได้งั้น ทีนี้พื้นที่ที่เข้าไปดำเนินการเนี่ยกรมชลประทานก็เข้าไปดำเนินการ แต่มาพอปี สองพันห้าร้อย เก้าสิบสาม มีมติครม.ต้องการที่ให้ประชาชนจะเข้าไปทำเกษตรกรรมในพื้นที่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นพื้นที่สงวนห่วงห้ามไปแล้วนะฮะการห่วงห้ามนั้นโดยอาศัยอำนาจตาม พระราชบัญญัติสงวนห่วงห้ามที่รกร้างว่างเปล่าอันเป็นสาธารณประโยชน์ปีสองสี่เจ็ดแปด
ค่ะ
ออกโดยพระกฤษฎีกา
ค่ะ
ทีนี้ พอมาปีเก้าสามเนี่ยมติครม.ก็ดีมีและมีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยให้กระทรวงมหาดไทยถ้าจำไม่ผิดนะฮะสี่ห้า
ค่ะ
กรมไปรวมกันไปพิจารณารวมกันจนได้มีมติออกมาแล้วก็คณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติตามประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ย ได้ อนุมัติแล้วก็มีให้กรมสหกรณ์ขณะนั้นฮะปัจจุบันก็คือกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นผู้ไปดำเนินการออกพระราชกฤษฎีกา
ค่ะ
เป็นเขต จัดที่ดินให้กับประชาชน จึงออกมาเป็น รูปแผนที่ตามพระราชกฤษฎีกาเป็นพื้นที่ตรงนี้ก็ไปซ้อนอยู่ในพื้นที่ของทั้งหมด
อืม
ที่ประกาศไว้หลายๆจังหวัด
ค่ะค่ะ
ทีนี้พื้นที่ตรงนี้ก็มีปัญหาเกิดขึ้นตรง ไปทับซ้อนกับที่ดินของทางรัฐ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ของชลประทาน ทีนี้การเป็นที่ดินของรัฐเนี่ยที่เป็นมันจะมีสองอย่างที่ที่จะออกหนังสือสำนักงานที่หลวงก็คือที่ดินใช้ประโยชน์ร่วมกันหรือที่ดินที่ใช้ประโยชน์ทางราชการโดยเฉพาะ ตรงนี้ก็คือเป็นการใช้ประโยชน์ของกรมกรมชลประทาน
โดยเฉพาะ
นะฮะทีนี้ในพื้นที่ตรงนั้นพอไปพื้นที่ไปทับซ้อนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อหน่วยราชการที่มีหน้าที่ดูแลรักษาต้องไปยื่นคำขอออกหนังสือมาสำหรับที่หลวงซึ่งเป็นที่ดินเนี่ยไม่ใช่แสดงกรรมสิทธิ์อะไรเป็นที่ดินที่แสดงขอบเขตรูปแผนที่ของที่ดินของรัฐ ตรงนี้ก็คงจะเป็นรูปแผนที่ที่ใช้ประโยชน์ของกรมชลประทานโดยเฉพาะนะครับ
แล้วถ้าเกิดทางกรมกรมชลประทานไปยื่นหนังสือแล้วว่าเขาไม่ได้ใช้ที่ดินบริเวณสองไร่ที่ชาวบ้านอยู่เลย
ตรงนี้ตรงนี้ครับ
ค่ะ
การไปใช้ประโยชน์ในที่ดินที่มีการห่วงห้ามของสองสี่เจ็ดแปดเนี่ย มันพื้นที่เป็นใหญ่
ค่ะ
ถ้าส่วนราชการไหนเข้าไปใช้นั่นคือการไปใช้ประโยชน์การใช้ประโยชน์ตรงนั้นถ้าใช้เพื่อประโยชน์ของทางราชการตรงนั้นโดยเฉพาะ โดยผลของกฎหมายซึ่งกฤษฎีกาได้ตีความไว้แล้วให้ความเห็นว่าถ้าส่วนราชการนั้นใช้ประโยชน์ที่ดินตรงนั้นจะเป็นที่รับพัสดุ นะครับ
อืม
ถ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์ยังเป็นที่สงวนห่วงห้ามเหมือนเดิมเป็นรกร้างว่างเปล่าเหมือนเดิมไป
อ๋อ
ทีนี้พอดีมีพระราชกฤษฎีกาปี เก้าเก้า
สองสี่เก้าเก้าค่ะ
ออกมาก็เป็นที่ดินให้ของนิคมไป
ค่ะ
ก็เป็นข้อที่จริงตรงนี้จะขัดกันที่ว่าตรงนั้นน่ะ ใช่ที่ดิน
ที่ราช
ถ้าพัสดุหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ที่ดินพัสดุแต่ปัจจุบันนั้นได้มีการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงกำหนดขอบเขตไปแล้ว
ใช่นสรไปแล้ว
อันนี้ถ้าข้อที่จริงฟังได้ว่า ออกผิดก็แก้ไขใหม่ได้
ค่ะ คราวนี้ต้องมาคุยกันว่าแก้ไขเนี่ยขั้นตอนเนี่ยเราจะนับหนึ่งที่ไหนล่ะคะนับหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกนะฮะต้องอาจจะต้องให้อาจารย์เจตช่วยด้วยนะฮะที่ทางกรมธนารักษ์บอกมาก็คือหนึ่งว่าไปเลยส่งอัยการอัยการชี้ขาดแต่นั้นต้องให้ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เดินเรื่อง
กรมส่งเสริมสหกรณ์
นี่คือวิธีที่หนึ่งนะอาจารย์เจตวิธีที่สองก็คือประชาชนไปร้องกรมที่ดินเลยนี่คือวิธีที่สองและวิธีที่สามก็อย่างที่บอกก็คือให้กรมชลประทานโดยหน่วยงานดังกล่าวทำหนังสือยืนยันว่าไม่ได้ใช้พื้นที่ดังกล่าวส่งไปที่กรมที่ดินหรือเปล่าคะ
เออคืออย่างนี้ตรงนี้จะต้องให้ข้อยุติว่า ที่ดินตรงนี้เป็นที่ราชพัสดุหรือเปล่า
อืมใครจะเป็นคนให้ข้อยุติตรงนี้ได้หน่วยงานไหน
ถ้าเกิด ตรงนี้เป็นอยู่ที่ข้อเท็จจริงต้องพิจารณาร่วมกัน
ข้อเท็จจริง
แล้วใครจะเป็นคนค่ะ
ถ้าเกิดฟังที่ฟังดูแล้วเหมือนว่าทางชลประทานก็ยืนยันว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นไม่ใช้ประโยชน์ตรงนั้นถ้าตีตามความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยก็ไม่น่าจะใช้เป็นที่ดินราชพัสดุยังเป็นที่รกร้างว่างเปล่าก็คืออยู่ในพื้นที่ของพระราชกฤษฎีกาของเอ่อของนิคมไปนะครับ
ค่ะ นี้ชาวบ้านก็เอาโฉนดไปออกกับกรมที่ดินได้เลยหรือไม่
ทีนี้ ออกปุ๊บรูปแผนที่เป็นนสรอยู่
อ่ะ
เท่ากับ
อืม
รูปแปลงที่ดินเนี่ยยังมีพื้นที่ตรงนี้ออกไม่ถูกต้อง
ก็ต้องไปแก้ที่นสร
เมื่อฮะเมื่อไม่ถูกต้องส่วนราชการระเบียบกรมที่ดินมีกรมที่ดินบอกว่าถ้ากรณีหนังสือสำคัญกับที่หลวงเนี่ยออกไปโดยผิดพลาดคลาดเคลื่อนหรือไม่ถูกต้องตามข้อที่จริง
อืม
ให้ส่วนราชการทบวงการเมืองที่ดูแลรักษานั้นไปยื่นคำขอตรวจสอบ ได้ที่สำนักงานที่ดินสาขาเพราะฉะนั้นถ้าตรงเนี้ยถ้าความเห็นผมก็คือ
อ๋อ
ชลประทานหรือท่ารักก็ไปยื่นคำขอที่สำนักงานที่สาขาท่ายาง
ค่ะ
สำนักงานที่ดินก็จะดำเนินการเรื่องนี้ไป
อ๋อ
ก็เป็นรังวัดปักหลักเขตใหม่
ใช้เวลานานไหมคะท่านผอ.สุชาติ
ก็ ดำเนินการใช้ระเบียบเหมือนการรังวัดโฉนดสอบเขตโฉนดที่ดินปกติเหมือนกันแต่ที่นี้ผมไม่ทราบว่าที่ดินประมาณสักสองร้อยไร่ใช่ไหมฮะ
สามเดือนได้ไหมคะ อ๋อก็ไม่นาน
สองร้อยยี่สิบห้าไร่
สองร้อย
อ่าสองร้อยก็สำนักงานที่ดินเขาจะประมาณระยะเวลาการดำเนินการเองตามคิวรังวัดให้นะครับ
ทั้งหมด
ค่ะอาจารย์เจษฎาคะ
อ่า
ครับ
แหมพอฟังแล้วเหมือนเข้าใจตรงกันแล้วนะถ้าถ้าอย่างนี้ชาวบ้านเข้าใจตรงกับหน่วยงานภาครัฐแต่ในวิธีการเพื่อที่จะให้เกิดการปฏิบัติอาจารย์แนะนำเสนอเพิ่มได้ไหมคะ
ก่อนจริงที่กรมธนารักษ์เนี่ยเขายังมีประเด็นปัญหาอยู่เนี่ยคือห่วงตรงประเด็นว่า ทางกรมชลยืนยันว่าไม่ได้ใช้อยู่นะครับแต่เผอิญมันมีหนังสือสำคัญของที่หลวงที่ออกมาเนี่ยนะฮะกำหนดเขตทางที่หลวงอยู่เนี่ยออกมาทางธนารักษ์ก็เลยตีความว่าอ้าวถ้าไม่งั้นไม่ได้ใช้ทำไมมันเป็น
ค่ะ ค่ะ
มันมีหนังสือสำคัญนี้ออกมาได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ยังคาราคาซังกันอยู่ที่ตรงนี้
ค่ะ
ทางที่จะเร็วที่สุดเลยเนี่ยก็คือต้องให้ทางธนารักษ์แล้วก็ทางด้านกรมส่งเสริมนะฮะมานั่งคุยกันแล้วก็กำหนดเช็คกันให้แน่นอนเลยนะตรงนี้มันจะเร็วกว่าเร็วกว่าที่จะไปใช้กระบวนการที่จะไปร้องต่อสำนักงานที่ดินถ้าร้องต่อสำนักงานที่ดินที่ดินก็ยังต้องเรียกสองฝ่ายมาคุย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
มาตรวจสอบอีกทีหลักเขตตรงไหนแน่ตรงไหนอย่างไรบ้างนะฮะแล้วก็ค่อยไปแก้เขตตรงนั้นเพราะนั้นก็จะมีปัญหาอีกนะฮะแต่ว่าถ้าหน่วยงานสองหน่วยงานซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐด้วยกันเนี่ยคุยกันน่าจะจบเร็วกว่า
อืม
นะครับ
ก็เสนออย่างนี้นะครับ
ค่ะ เชิญค่ะเชิญเอาทางลัดนะคะ
ให้
<laughs> ที่เร็วๆ
ยื่นให้กรมชลประทานก็ได้ไปยื่นคำขอตรวจสอบเนื้อที่เลย
ค่ะ อ้าว กรมชลหรือกรมส่งเสริมสหกรณ์คะ
กรมชลเป็นผู้ดูแล
ขอเป็นกรมชลประทาน
ครับเพราะเป็นผู้ดูแลตามหนังสือสำคัญของหลวงที่อาจจะไม่ถูกต้องอย่างเนี้ยไปยื่นคำขอที่สำนักงานที่ดินสาขาท่ายาง
อืม ค่ะ ยื่นคำขออืม
นะครับ แล้วก็กระบวนการก็จะเข้าสู่การรังวัดปักหลักเขตไปครับก็ตรวจสอบใหม่อ่าครับ
ค่ะ ได้ได้ได้นะคะ นี่ก็จะน่าจะเร็วที่สุดใช่ไหมคะ
คือจริงเนี่ยพอเกิดได้เนื้อที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนี่ยอำนาจจริงๆแล้วการแก้ไขเป็นของอธิบดีกรมที่ดินซึ่งปัจจุบันเนี่ยอธิบดีมอบให้ท่านผู้ว่า
อ๋อ
เหมือนเหมือนเหมือนที่เชียงราย
ค่ะค่ะ
กรณีเดียวกันที่เคยทำคราวนั้น
ค่ะ คราวนี้เอ๊ะดิฉันเรียนถามนิดหนึ่งนะกรณีของกรมชลประทานที่ว่านี้ใครที่จะเป็นคนมีสิทธิ์ไปขอให้กรมชลประทานยื่นเรื่องกับที่ดินท่ายาง ชาวบ้านเหล่านี้เลยต้องเป็นกรมส่งเสริมสหกรณ์
ในระเบียบต้องให้ทบวงการเมืองที่เป็นผู้ดูแลรักษา
ก็คือกรมส่งเสริมสหกรณ์
ที่ดินที่ตามหนังสือธรรมที่หลวงนั้นนะก็จะเป็นของกรมธนารักษ์โดยมีกรมชลประทานเป็นผู้ใช้ประโยชน์ครับ
อ๋อ นั่นก็คือต้องเป็นกรม
น่าจะเป็นผอผอโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา
ธนารักษ์
ครับ
เพชรบุรี เป็น
ค่ะ
ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการรังวัดหน่อยแค่นั้นเองฮะจริงๆแล้วก็ก็ก็ไม่ใช่มีอะไร
ผู้ดูแล
ได้ได้
ตอนนี้การรังวัดปักหลักเขตก็ไปนำชี้กันให้ถูกต้องตามข้อเท็จจริงไปครับ
ได้ค่ะทาง
ขอขออนุญาตเรียนเพิ่มนิดนึงฮะคือกรณีนี้เนี่ยกรมชลกรมกรมชลประทานเนี่ยต้องมีความชัดเจนนะว่ากรมชลประทานเนี่ยได้ใช้หรือไม่ใช้
ค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวจะได้ไปคุยกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่ตอบที่ตอบกรมธนารักษ์มาเนี่ยไม่ปรากฏหลักฐาน
อืม อ่าใช่
ก็ถ้าเขามาบอกไม่ปรากฏหลักฐานทางเอกสารนะเขาบอกไม่ปรากฏทางเอกสารทางหลักฐานว่า
ค่ะค่ะ
แต่ว่าข้อกฎหมายเนี่ยเห็นตรงกันเพราะกรมชลประทานเนี่ยทางเขื่อนเขาก็เห็นเห็นพ้องกับความเห็นของกรมธนารักษ์ที่ว่าใช้เป็นไม่ใช้ไม่เป็นนี่แหละแต่ว่ามันเป็นปัญหาอยู่ตรงที่ว่าข้อเท็จจริงว่าได้ใช้หรือไม่ใช้แต่ถ้า
ครับ
อืม
ปรากฏข้อเท็จจริงทางกรมชลประทานยอมรับว่าจนไม่มีการใช้ประโยชน์ตรงนี้
ค่ะ
มันก็ไม่น่ามีปัญหาในทางปฏิบัติ แต่อย่างไรก็ตามผมเรียนว่าไอ้ไอ้ไอ้ปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาข้อเท็จจริงอย่างที่ผมว่าเนี่ยคือข้อเท็จจริงจะให้กรมธนารักษ์มาฟันว่าใช่หรือไม่ใช่มันคงคงคงเป็นไปไม่ได้นะเพราะเราเนี่ยรับรับมือไม้ต่อมา
เข้าใจ ได้
แล้วข้อสำคัญเนี่ย
ค่ะอ่ะ ค่ะ
การขอออกไอ้นสลเนี่ยกรมชลประทานเป็นผู้ขอออกครับ
ครับถูกต้อง
เพราะว่ากรมชลประทานเดิมเนี่ยกรมธนารักษ์ให้กรมชลประทานเป็นผู้ขอออกนะฮะเพราะกรมชลประทานเนี่ยเป็นคนขอออก
ฉะนั้นต้องเป็นกรมชลประทานดำเนินการ ค่ะ
ยื่นออกไว้ตั้งแต่ปีนู่นนะปีหนึ่งสามนู่นนะ
ได้เอาละตอน
ครับ
นะแต่ว่ากว่าจะออกเนี่ยมันมาออก
นี้เรามีสายค่ะ
ครับ
ทีหลังแต่ว่ามันยื่นออก
เข้าใจ
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไว้เดิมแล้วนะครับ
ค่ะกำลังคิดอยู่นะฮะท่านผู้ชมในทางปฏิบัตินะฮะอาจารย์เจษฎาว่าพี่น้องชาวบ้านเหล่านี้จะไปบอกกรมชลเองหรือว่าจะบอกผ่านทางกรมส่งเสริมสหกรณ์นะฮะในฐานะเป็นผู้บริหารจัดสรรที่ดินตรงนั้นให้กับพี่น้องนะคะเรามีสายผอ.สุรพลพงษ์เมธีอภิชัยผู้อำนวยการสำนักทะเบียนและกฎหมายกรมส่งเสริมสหกรณ์พร้อมอยู่ในสายค่ะสวัสดีค่ะผอ.สุรพลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชื่อว่าท่านผอ.สุรพลก็คงฟังผู้แทนแต่ละหน่วยงานอธิบายขั้นตอนถึงการแก้ไขปัญหาณขณะนี้นะคะวิธีที่เร็วที่สุดก็คือคงจะต้องขอให้ทางกรมชลประทานยื่นหนังสือกับที่ดินที่ท่ายางนะคะจังหวัดเพชรบุรีเพื่อให้เขาไปตรวจสอบรังวัดว่าการใช้พื้นที่จริงๆใช้พื้นที่แค่ไหนนะคะถ้าหากว่าไม่ถูกต้องยังไงเนี่ยทางกรมที่ดินซึ่งได้มอบอำนาจให้กับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี
ครับ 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 ครับครับ
ก็จะได้พิจารณาในการถอดถอนหรือว่าในการออกหนังสือนสลใหม่
แก้ไข แก้แก้ไข
ให้ถูกต้องกับพื้นที่จริงนะฮะ
ครับ
แก้ไขได้
แก้ไขแต่ว่ากำลังคิดอยู่นะท่านผอ.เอ๊ะแล้วใครจะไปบอกทางกรมชลประทานดีคะจะด้วยชาวบ้านบอกหรือว่าจะให้ทาง
ครับ ครับผม
กรมส่งเสริมเพราะเท่าที่ฟังข้อมูลนะฮะ น่าจะเป็นกรมส่งเสริมหรือเปล่าคะ
คือทางทางทางผอ.นิคมของผมนิคมสหกรณ์ท่ายางเนี่ยท่านพร้อมที่จะประสานอยู่แล้วหมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าทางกรมชลจะจะเดี๋ยวจะให้ผอ.ไปประสานทางกรมทางชลประทานทาง
ค่ะ ค่ะ โอ้ดีมากค่ะ ค่ะ
ทางทางเพชรบุรีแล้วคุยกันก็ก็โอเคครับ
ค่ะ อืมถ้าอย่างนั้นน่าจะรวดเร็ว
ผมจะได้บอกไปกำชับไปทางผอ.นิคมสหกรณ์ท่ายางไปอีกทีหนึ่งว่าเออลองประสานดูดีจะช่วยชาวบ้านได้อย่างไร
กรมชลไปยื่น ผมว่า ไปวัดปักหมุดใหม่ก็จบ
ก็ได้ยินดีครับยินดีที่จะจะรับไปดำเนินการในส่วนที่จะประสานกับทางกรมชลประทานหรือแม้กระทั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะถ้าจำเป็นต้องประสานด้วย
ค่ะ โอ้ดีค่ะท่านผอ.สุรพลครับผอ.นิคมที่ท่ายางชื่อท่านผอ.อะไรคะ
วิโรจน์รอดดำครับวิโรจน์รอดดำ
ท่านผอ.วิโรจน์นะคะเอาละค่ะท่านท่านผอ.สุรพลครับพอดีผอ.สุชาติเต็งสุวรรณเป็นผู้อำนวยการสำนักสำนักมาตรฐานการออกหนังสือสำคัญของกรมที่ดินอยู่ในห้องส่งกับเราด้วยนะคะผอ.สุชาติอยากจะฝากบอกผอ.สุรพล
ครับผม ครับผม ครับ
ในการเข้าไปประสานงานเพื่อที่จะเอามายื่นกับกรมที่ดินแล้วก็
ครับผม ครับ
จะได้แก้ปัญหาได้รวดเร็วบอกเลยค่ะว่าต้องไปขอให้กรมชลทำอะไรหนึ่งสองสามสี่
ครับ
ครับนี่อยากให้ไปติดต่อที่คุณสัญชัยโชคสิริวัลนะครับเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบุรีสาขาท่ายางจะจะดำเนินการให้
เชิญค่ะ ค่ะ
ครับ
เรียบร้อยเลยครับ
เดี๋ยวฝากผอ.
คุณอะไรนะครับขอ
สุชาติ
เดี๋ยวประสานให้
อนุญาตชื่อชื่อนิดนึงครับ
สัญชัย
สัญชัยโชคสิริวัลครับ
สัญชัยนะครับโชค
ครับ
ค่ะ
สิริวัฒน์ครับ
เจ้าพนักงานจังหวัดเพชรบุรีสาขาท่ายางครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับครับเขาคงรู้จักนะ
อย่างนี้ดีไหมคะ ค่ะดิฉันขออนุญาตว่าทางท่านผอ.สุรพลก็บอกทางท่านผอ.วิโรจน์นะคะให้รีบไปติดต่อส่วนท่านผอ.สุชาติก็
ครับผม ครับผม
ประสาน
บอกกับทางผอ.สัญชัยว่าเตรียมเลยเดี๋ยวเขาจะมาหาแล้ว
ครับ
ถ้าจะต้องทำขั้นตอนอะไรก็เตรียมเตรียมไว้ก่อนเลยเพราะว่าชาวบ้านรอมาสิบปีแล้ว
ครับ
ครับ
นะคะถ้าถามคุณลุงคุณลุงปีนายบอกรอมาสิบกว่าปีนะคะเอาละค่ะยังไงขอบคุณผอ.สุรพลมากๆแล้วเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะขอบพระคุณทั้งห้าท่านที่มาช่วยให้ชาวบ้านอย่างน้อยก็พ้นทุกข์ไปบ้างนะแต่ถ้าได้โฉนดเมื่อไหร่จะพ้นทุกข์ที่สุดเนาะค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณทั้งห้าท่านอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะนะใครมีทุกข์ร้อนอะไรนะคะสถานีประชาชนขอให้เป็นหน้าที่ของเรานะคะในการที่จะช่วยประสานงานหาทางแก้ไขปัญหาค่ะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้แขกรับเชิญทุกท่านทีมงานทุกคนและก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ติดตามข่าวจากไทย พี บี เอส เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ ชาวไทยเชื้อสายจีนเลือกซื้อเครื่องเซ่นไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ แต่ว่าสินค้าหลายรายการนั้นปรับราคาสูงขึ้นครับ